รายการนี้เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยที่มีใจพร้อมที่จะตื่นสวัสดีค่ะอยู่มิเชลรายการ a w a k e n TV นะคะวันนี้มิทก็มีหนุ่มๆม,มาฝากนะคะแต่ม่หมดเลยวันนี้ เป็นหนุ่มๆที่ซามากๆเพี้ยนมากๆแปลกมากสสำหรับสาวๆนะคะที่ชอบอะไรที่แบบว่าไม่เหมือนใครขอแนะนำหนุ่มแก๊งนี้เลยค่ oh, baby smile. ะ ตบมือเลยดูไม่ต้องแยกนะไม่ต้องแยกกันตกค่อยๆตกค่อยๆตกเดี๋ยวกแก้วหูแตกดูดูแฟนยังไม่ตกมือเลยพี่เนี่ยแฟน,นโอ้โห<อ>วก่อนคืนในี้จะไปต้องเคลียร์อ่านี่ก็คือแก๊งเฟสเฟ้นะคะสำหรับใครที่ไม่รู้จักให้ทุกคนแนะนำตัวเองกันได้บ้างดีกว่าเริ่มด้วยลุ้มล้อสุดเพราะว่าดวงตาคือหน้าตาของคุณนี่นะกราบสวัสดีครับผมตาด็อกเรดครับ ดีนะที่ใส่แว่นอ่ะผมโมเมนตัมครับผมเบียร์สดครับผมเจม500รอครับกลับไม่ได้กลับมาได้วย่อสุดแต่ว่าปากเหม็นครับสวัสดีครับผมเจเดดครับไม่เหม็นต้าอะไรนะมีรถที่มารถูกซู้มาเดี๋ยววันนี้มาไม่พบขาดใครไปบ้างขาดกอฟูแล้วก็เทียร์คอครับผมอ้าวหายไปไหนอ่ะ ก็ติดภารกิจครับติดคุกครับโ <c oughs> ดนโดนจับไปเมื่อคืนคดีเหรอครับขมคืนกะเธอในตู้โทรศัพท์ครับข้อหาทำทรัพย์สินของรัฐบาลเสียหายครับก็เลยโดนจับไปแล้วสองคนอยู่บางขวางครับ <c oughs> ไปเ <c oughs> ยี่ยมกันได้อะมาดถึกเฟซเฟสบ้างดีกว่า<อ>ชื่อแล้วก็โลโก้ที่เอาไโลโก้ของแบรนด์เสื้อผ้าชื่อดังมาปุยปุยยำขนาดนี้ชื่อแบรนด์ประมาณลาขอดครบเก้าเดือนแล้วก็ต้องลาคอดก็คือ ก็คือเรานึกชื่อกันก่อนว่าจะชื่อแก๊งว่าอะไรก็เคยไปเจอคำคำหนึ่งมาคําว่าเฟสเฟ่เฟสเฟ่มันก็มาจากการผสมพันธ์ของจระเข้ถ้าใครเคยดูช่อง national geographic อะไรนี้ถ้าถ้าพูดตรงๆมันก็จะดูอยากคายพอเป็นคําว่าเฟสเฟ่เออมันดูน่ารักครับเหมือนเป็นคำนิดนึงน่ารักก็กจะดู่าไอ้คำว่าเฟสเฟ่เนี่ยประวัติมันมาจากว่ามันมี คุณลุงคนหนึ่งเขาฟันซีหน้าหรอแล้วเขาก็พูดไม่ชัดแบจะพูดอะไรมันก็เขาก็จะติดเป็นฟอฟันแล้วเขาก็จะพูดไอ้คำว่าเอสเนี่ยยอขอเขาก็จะพูดเป็นเป็ดเป้เราพอฟังดูแล้วมันเป็นคำุุธานที่ได้ใจมันสะใจเวลาเป็ดเป้แบบแบบ เฟตเฟ่ถึงจะเป็นชื่อรายการยังไงคะมีเชลน่ารักมากเลยอะเฟตเฟ่อะไรอย่างเงี้ยครับโอเฟตเฟ่แล้วเขาเขียนเป็นเขียนเป็นภาษาอังกฤษมันก็สวยครับ F.E. มีดีกั้นกาเป็นเฟอก็เลยชอบชื่อนี้ก็เลยเอามาตั้งเป็นชื่อแก๊งครับแล้วก็ชื่อรายการครับแล้วรวมตัวกันได้งไงคะแก๊งนี้รวมตัวครับก็คือวันนั้นผมไปกับพ่อผมครับเอ้าอุตตรครับ ริปครับมันจะทำให้เราได้ใช้ชีวิตร่วมกันมันจะได้ความรักกันมากขึ้นครับในระหว่างที่เราเที่ยวกันเนี้ยเราก็จะชอบแกล้งกันยุ่งยุ่งยุ่งโอ๊ยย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 ยัยเยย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 ลยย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 ่ยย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 ครยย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 ทยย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 กยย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 ยายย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 ปยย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 าก็บอกว,ว,ว่าสนุกเยาก็เลยคิยไ,ไยไเอดไเดียว่าเออ เราเอาชีวิตประจำวันที่เราเล่นๆล่นแงๆแ่ๆเนี่ยมาทำเป็นรายการอะไรเงี้ยแ,แล้วก็มีแบบไอดอลเป็นแจ็คแแอร์อยู่แล้วเราก็ก็เลยอ่ะช่วงนั้นว่างก็เลยลุกข,ขึ้นมาทำรายการอ่ะหมายถึงชอบแอดแจ็คแแอร์ใช่มัมีความคล้ายๆกันก็คือแจ<ช>็คแแอร์ก็จะเป็นคนแบบอยากได้เจอกันเลยนะตลกตลกเพี้ยนๆ <c oughs> แล้วก็จังเหมือนกันจังจังจังเลยจังเลยครับเรามองว่าแบบเหมือนตามต่างประเทศก็จะมีแก๊งแจ็คแแอร์แล้วเราก็เลยลอง ลองทจะเป็นที่มาของเฟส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 อยากจะบอยแดนเฟสเฟสช่วยกันพูดเลยดิถ้าไม่เป็นแก๊งเฟสเฟนะคะแล้วยังไม่อยากให้เพื่อนเลิกคบนะคะหรือโดนเพื่อนกระทืบก็อย่าทำกันอย่างนี้ทิพย์านนะคะเพื่อนอาจจะไม่รักเหมือนกับกลุ่มนี้ทีมงานครับจะเลี้ยงอาหารกลางวันขอเป็นอาหารแบบไม่เผ็ดนะครับตอนนี้ปากผมแตกเพื่กินเผ็ดไม่ได้ต้องพ้นต้องหาคำตอบ ี่ดูรักกันดีมากอย่างเพื่อนที่รักกันเหมือนบอยโบโบพี่ไอ